ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้า2พงศาวดารบทที่31นะครับ ปฏิวัติชีวิตพลิกฟื้นชีวิตใหม่นะครับ พระธรรมบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนนะถ้าทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทางนะครับ เรามาอ่านหนังสือของพระเยซูคริสต์ด้วยกันข้อ1ข้อที่7นะครับเป็นการเริ่มต้น ครองราชย์ของ กษัตริย์โยสิยาห์นะครับข้อที่1โยสิยาห์มีพระชนมายุ8พรรษา เมื่อทรงเป็นกษัตริย์และทรงครองราชย์ในกรุงเยรูซาเล็ม31ปี ก็ขึ้นครองราชย์อายุยังน้อยมากนะครับ8พรรษานี่ก็ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะครับเป็นถ้าในสมัยนี้ก็คือประถม นะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้อาวุโส แต่ที่ คอยทำการแทน เนาะ หลายครั้งชีวิตของเราเนี่ยเราคิดว่า เด็กเราจะใช้ให้เขาทำนู่นทำนี่เนี่ยก็คงจะทำไม่ได้นะครับแต่เราสามารถที่จะมอบหมายแล้วก็ให้ รับผิดชอบให้ทำในสิ่งที่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยเขาทำได้ เราจะฝึกเด็กฝึกคนขึ้นมาตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับเพราะว่าการฝึกให้ทำนู่นทำนี่ให้รับผิดชอบ จะทำให้เขา ได้รับการพัฒนาชีวิตในทางที่ ถูกต้องที่ดีนะครับ ถ้าเราไม่ให้โอกาสถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้กับเด็กนะครับโลกก็จะเปิดโอกาสให้กับเด็ก โลกก็จะ นำเด็กนำคนไปในทางของ โลกแล้วก็ความซึมซับไป เราพ่อแม่ผู้ปกครองทุกคนจะต้องเปิดโอกาสให้กับเด็กถ้าเราไม่เปิดโอกาสให้ลูกของเรานะ เดี๋ยวลูกของเราก็จะถูก อินเทอร์เน็ตถูกโซเชียลเนี่ยเปิดโอกาสแล้วก็นำเขาออกไปจากทางที่ถูกต้องดังนั้นมอบหมายหน้าที่การงานของเขาให้ทำในบ้านนะกวาดบ้านถูพื้นทำนู่นทำนี่ที่เขาทำได้ทำเลยนะครับ ข้อที่2นะครับพระองค์ทรงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระยาเวห์และทรงดำเนินในพระมรรคาของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์และไม่ได้ทรงหันไปทางขวาหรือทางซ้าย พระธรรมของพระเจ้าบันทึกเริ่มต้นก็บอกเลยว่า โยสิยาทำในสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรของพระเจ้าและดำเนินในทางที่ดาวิดบรรพบุรุษที่เป็นแบบอย่างเนี่ย นะ ไม่ได้หันไปทางซ้ายทางขวาเลย เมื่อเราฝึกเด็กฝึกคนที่ เริ่มต้นทำในสิ่งที่ดีที่ถูกต้องตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่เด็กๆก็จะเป็นวิถีทางของเขาตลอดชีวิตของเขา ถ้าเราไม่ได้ฝึกเราไม่ได้ให้โอกาสโลกก็จะฝึกเด็กของเราและในที่สุดเราก็มองว่าเอ๊ะทำไม คนนี้ไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนแม่เพราะว่าพ่อแม่ไม่ได้เปิดโอกาสให้กับเขานั่นเอง ให้ เขามีโอกาสได้ร่วมแล้วก็ทำงาน กับพ่อแม่กับ ที่บ้านเนี่ยตั้งแต่เล็กๆแล้วก็เขาจะอยู่ในทางของพระองค์ในพระธรรมของพระองค์ บอกว่า จะต้องฝึกเด็ก ในทางของพระเจ้าและเขาจะไม่พลากไปจากทางของพระองค์ เราจะฝึกเด็กของเราฝึกลูกหลานของเราในทางของพระเยซูคริสต์ตั้งแต่เล็กๆให้เขารับผิดชอบให้เขาเรียนรู้แล้วก็ ทำงานของพระองค์และวิถีทางนั้นจะไม่พลากไปจากทางของเขา ข้อที่3นะครับเพราะในปีที่8ของรัชกาลของพระองค์เมื่อยังทรงพระเยาว์อยู่พระองค์ทรงเริ่มแสวงหาพระเจ้าของดาวิดบรรพบุรุษของพระองค์ต่อมาในปีที่12พระองค์ทรงเริ่มชำระยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มจากการที่มีปูชนียสถานสูงจากการมีบรรดาเสาอาเชรารูปเคารพแกะสลักและรูปเคารพหล่อ และเขาทั้งหลายทำลายแท่นบูชาของพวกพระบาอัลเฉพาะพระพักตร์ของโยสิยา และพระองค์ทรงพังแท่นเผาเครื่องหอม ที่ ตั้งแต่ บนนั้นลงแล้วพระองค์ทรงโค่นบรรดาเสาอาเชรารวมทั้งรูปเคารพแกะสลักและรูปเคารพหล่อ แล้วพระองค์ทรงบดเป็นผงและโรยบนหลุมศพของพวกที่ถวายสัตวบูชาแก่พระเหล่านั้น ตั้งแต่ เยาว์วัยเลย เริ่มต้นจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ตั้งแต่อายุ ตั้งแต่รัชกาล ครองราชย์8 ปีนะปีที่8เนี่ยก็ ความชัดเจนในเรื่องของการแสวงหาพระเจ้าแล้วก็ตั้งใจที่จะทำในสิ่งที่ถูกต้องเริ่มแล้ว เมื่อเราปูพื้นฐานให้กับเด็กให้กับคน เมื่อถึงเวลา เขาไม่ต้องรอถึงอายุมากนะแต่เขาจะเริ่มที่จะทำงานแสวงหาพระเจ้า ต้องการรู้จักกับพระองค์ต้องการทำในสิ่งถูกต้องตั้งแต่ อายุยังน้อย ตั้งแต่เด็กๆแล้วสิ่งที่ จะเกิดขึ้นในชีวิตของเขาก็เป็นสิ่งที่พระเจ้าจะเตรียมแล้วก็แผนการของพระองค์ โยสิยา ได้จัดการทำลายรูปเคารพทั้งหลาย ชำระ กรุงเยรูซาเล็มนะยูดาห์ตั้งแต่ครองราชย์12 ปี แล้วก็จัดการกับศาลนมัสการในที่สูงทุกที่ทุกแห่ง ทำลายรูปเคารพเสาอาเชรา แล้วก็ คนที่ กราบไหว้บูชารูปเคารพเหล่านั้นนะ ที่จากไป โยสิยาได้บดรูปเคารพเหล่านั้นเนี่ยเป็นผงแล้วก็โรยบน หลุมศพของคนเหล่านั้นนะข้อที่5นะฮะพระองค์ยังทรงเผากระดูกของพวกปุโรหิตบนแท่นบูชาของพวกเขาและทรงชำระยูดาห์และกรุงเยรูซาเล็มส่วนในเมืองต่างๆของเผ่ามนัสเสเอฟราฮิมและซิเมโอน จนไปถึงเผ่านัฟทาลี พระองค์ทรง สำรวจสิ่งก่อสร้างที่อยู่รอบๆนั้น และพระองค์ทรงทำลายแท่นบูชาและบรรดาเสาอาเชราและทรง ทุบพวกรูปเคารพ ให้เป็นผง และทรงพังแท่นเผาเครื่องหอมทั้งหมดทั่วแผ่นดินอิสราเอลแล้วพระองค์ก็ทรงเสด็จกลับเยรูซาเล็ม ไปยังพื้นที่ ของ มนัสเสเอฟราฮิม นะซึ่ง ซิเมโอนด้วยนะครับ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ โยสิยา ได้จัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องใน ยูดาห์นะในเยรูซาเล็มแล้วก็ในประเทศอิสราเอล ทั้งสิ้นเลย ก็เป็นแบบอย่างนะครับ แล้วเมื่อเราถูกปูพื้นฐานชีวิตของเราในทางที่ถูกต้องแล้วเมื่อเราเจอกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าสิ่งนั้นไม่ใช่เราจะทำลายเราจะจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่ให้มันอยู่ในชีวิตของเรา เราจะรู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิดนะพันธสัญญาใหม่บอกเราว่าเราสามารถที่จะแยกแยะสิ่งที่เป็น ความชั่วความบาปสิ่งที่ถูกต้องและไม่ถูกต้องเราสามารถที่จะแยกแยะได้แม้กระทั่งวิญญาณที่เข้ามา เราก็สามารถที่จะแยกแยะได้ว่านั่นเป็นวิญญาณที่มาจากพระเจ้าหรือไม่นะครับ ต่อมานะครับข้อที่8ถึงข้อ21นะเป็น หนังสือบัญญัติ ที่ได้พบ นะ ข้อที่8ในปีที่18ของรัชกาลของพระองค์เมื่อพระองค์ทรงชำระแผ่นดินและพระนิเวศพระองค์ทรงใช้ ชาฟานบุตรอาซาลิยามาอาสาขออภัยมาอาเซอาผู้ว่าราชการนคร และโยอาบุตรโยอาฮัสเจ้ากรมสารบัญ ให้ไปซ่อมแซมพระนิเวศของพระยาเวห์พระเจ้าของพระองค์เขาทั้งหลายมาหาฮิลคียามหาปุโรหิตและส่งมอบเงิน ที่คนทั้งหลายนำมาอย่างพระนิเวศของพระเจ้าซึ่งคนเลวี ผู้เฝ้าประตูเก็บจากเผ่ามนัสเส เผ่าเอฟราฮิมและจากคนที่เหลืออยู่ในขออภัยเหลืออยู่ทั้งหมดของอิสราเอล และเก็บจากยูดาห์กับเบนยามินทั้งหมดรวมทั้งพวกที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มเขาทั้งหลายมอบไว้ในมือของคนงานผู้ดูแลพระนิเวศของพระยาเวห์แล้วคนงานผู้ทำงานอยู่ในพระนิเวศของพระยาเวห์ก็ใช้เพื่อการปรับปรุงและซ่อมแซมพระนิเวศ เขาทั้งหลายจึงมอบให้กับช่าง ให้มอบให้กับช่างไม้และช่างก่อสร้างเพื่อซื้อหินที่สกัดแล้วและซื้อไม้สำหรับทำประกับ และทำคานของอาคาร ซึ่งบรรดาพระราชาแห่งยูดาห์ทรงปล่อยให้พังทลายไป และคนทั้งหลายก็ทำงานอย่างซื่อสัตย์ภายใต้การคุมงานของ ยาฮัต และโอบดีคนเลวีซึ่งเป็นเชื้อสายของเมรารีและเสคาริยากับ เมชุลลามเชื้อสายของโคฮาต เป็นผู้ดูแลส่วนคนเลวี ทุกคนที่ชำนาญเครื่องดนตรีเป็นผู้ดูแลคนทั้งหลายที่แบกหามและทุกคนที่ทำงานปรนนิบัติในแต่ละงานคนเลวีบางคนเป็นอารักษ์เป็นเจ้าหน้าที่และเป็นคนเฝ้าประตู ขณะที่เขาทั้งหลายนำเงินที่ถวายมาในพระนิเวศของพระยาเวห์ออกมาเฮลคียาปุโรหิตพบหนังสือธรรมบัญญัติของพระยาเวห์ซึ่งประทานผ่านโมเสสและฮิลคียาพูดกับชาฟานราชเลขาว่า ข้าพเจ้า พบหนังสือธรรมบัญญัติในพระนิเวศของพระยาเวห์แล้วเฮคียาก็มอบหนังสือนั้นให้ชาฟานและชาฟานนำหนังสือนั้นไปถวายพระราชาแล้วทูลรายงานพระราชาต่อไปว่าทุกๆสิ่งที่พระองค์ทรงมอบหมายแก่ผู้รับใช้ของพระองค์นั้นพวกเขากำลังทำอยู่ เขาทั้งหลายเทเงินที่พบในพระนิเวศของพระยาเวห์ออกและมอบไว้ในมือของผู้ดูแลและคนงาน แล้วชาฟานราชเลขาทูลพระราชาว่าฮิลคียาปุโรหิตมอบหนังสือแก่ข้าพระบาทม้วนหนึ่ง แล้วชาฟานก็อ่านถวายพระราชาเมื่อพระราชาสดับฟังขออภัยสดับถ้อยคำของธรรมบัญญัตินั้นพระองค์ก็ทรงฉีกฉลองพระองค์ แล้วพระราชาทรงบัญชาฮิลคียา อาหิคัมบุตรชาฟานอับโดนบุตรมีคาชาฟานราชเลขาและ อา สายามคนรับใช้พระราชาตรัสว่าจงไปทูลถามพระยาเวห์ให้เรา และให้พวกที่เหลืออยู่ในอิสราเอลและในยูดาห์เกี่ยวกับถ้อยคำในหนังสือที่ได้พบ เพราะว่า พระพิโรธของพระยาเวห์ซึ่งเทลงเหนือเรานั้น หลวง ใหญ่หลวงนัก เพราะว่าบรรพบุรุษของเราไม่ได้รักษาพระวจนะของพระยาเวห์เพื่อจะทำตามทุกสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือนี้ พี่น้องครับมาถึงตรงนี้ เมื่อ มาปุโรหิตได้ค้นพบ บัญญัติของพระเจ้า แล้วพวกเขาก็เอามาให้ โยสิยาห์พระราชาเนี่ย ได้สดับฟัง ถ้อยคำที่อยู่ในหนังสือนั้นแล้วก็ รู้เลยว่าเป็นหนังสือของพระยาเวห์แล้วก็ถูกเพิกเฉยถูกทอดทิ้งไป พระวจนะคำของพระเจ้าถูกละเลยไม่ได้สนใจถูกทิ้งขว้างอย่างไม่มีราคา แล้ว โยสิยาบอกว่านี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษได้ทำให้พระพิโรธของพระเจ้าลงมาเหนือยูดาห์อิสราเอล อย่างใหญ่หลวง เพราะว่าพวกเขาไม่ได้รักษาพระวจนะของพระยาเวห์ และไม่ได้ทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในหนังสืออยู่ในธรรมบัญญัติของพระเจ้า นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น พระธรรมของพระเจ้าบอกให้กับเราว่าพวกเขากำลัง ฟื้นฟูสภาพซ่อมแซมวิหารของพระเจ้า แล้วเขาก็พบหนังสือที่ถูกปล่อยให้ นะ ทิ้งขว้างไป ในชีวิตของเราเราได้จัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องในชีวิตของเราหรือเปล่า เมื่อเราจัดการกับสิ่งที่ไม่ถูกต้องเราจะเจอกับสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยแล้วก็บอกกับเรา แล้วในชีวิตของเราในพันธสัญญาใหม่พี่น้องเรามีหนังสือของพระเยซูคริสต์66เล่มทั้งหมดนะไบเบิลของเราที่มี 1,189 บทแล้วก็ 33,112 ข้อที่ มีอยู่ในมือของเราเนี่ยเราได้ปล่อยปละละเลยเราทิ้งไปเราไม่ได้สนใจ หรือเปล่าในเวลานี้ เราจะเอากลับมาเพื่อที่จะอ่านแล้วก็ เชื่อฟังแล้วก็ทำตาม เราจะรักษาพระวจนะคำของพระเจ้า เราจะเอามาใคร่ครวญ แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราเอเมนไหมครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับพี่น้องที่เข้ามาแต่ละวันที่ ได้ใช้ช่องทาง เราได้อ่านหนังสือของพระเยซูคริสต์ทุกวันนะครับวันละหนึ่งบทเพื่อที่จะเอามาคิดใคร่ครวญแล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา เราไม่ปล่อยปละละเลยแล้วก็ทิ้งถ้อยคำของพระเจ้าไป ในเวลานี้นะครับเมื่อเทียบกับสมัยโยสิยาเนี่ยคนละเรื่องกันนะครับพวกเขามีแค่เล่มเดียวมีแค่บัญญัติ ของโมเสสนะพระธรรมปฐมกาลถึงเฉลยธรรมบัญญัตินะ5เล่มแรก เขามีอยู่แค่นั้นเอง นะ แต่สำหรับเราในเวลานี้มีอย่างครบถ้วน66เล่ม แล้วก็ ครบถ้วน ถึงประวัติศาสตร์ในพันธสัญญาเดิมและพันธสัญญาใหม่ ครบถ้วนไปถึงพระสัญญาของพระเจ้าที่จะมาถึงพวกเรา เรามีอย่างครบถ้วน พวกเขามีแค่ส่วนหนึ่ง และในเวลานี้เรามีพระคัมภีร์ที่ ทั้งเป็นหนังสือเป็นเล่มหรือ hard cover และเรายังมีหนังสือพระคัมภีร์ที่อยู่ในโทรศัพท์มือถือของเราที่เป็นแอปพลิเคชัน ที่เป็น soft file ต่างๆเราสามารถที่จะโหลดลงมาติดตั้งแล้วก็อ่านได้ทุกวันในทุกที่ทุกแห่ง ไม่เหมือนกับหลายๆที่ที่มีข้อจำกัดคุณจะมีหนังสือไบเบิลคุณจะต้องขออนุญาตจากทางรัฐบาล คุณจะมีหนังสือไบเบิลคุณจะต้องหลบๆซ่อนๆเพื่อที่จะอ่านแต่เรามีเสรีภาพที่จะอ่านแล้วก็ที่จะเอามาสาใคร่ครวญ อ่านเมื่อไหร่ก็ได้ นี่คือความวิเศษในสมัยโยสิยายิ่งกว่านั้นอีกมีอยู่แค่ ม้วนเดียว ทั้งประเทศมีม้วนเดียว ทั้งโลกมีม้วนเดียว ถ้าจะฟังพระคำของพระเจ้าพระวจนะคำของพระเจ้าจะต้องไปที่พระวิหารแล้วก็จะต้องให้ คนอื่นปุโรหิต ธรรมจารย์หรือคนที่อ่านหนังสือออกอารักษ์ทั้งหลายเนี่ยเป็นคนอ่านให้ฟัง เพราะในสมัยนั้นอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ ผู้คนก็ต้องฟังจากคนอื่น ไม่เหมือน เวลานี้นะครับกระดาษก็หายากในเวลานั้นแต่ในเวลานี้เรามีหนังสือพระคัมภีร์หนังสือวรรณกรรมคริสเตียนหนังสือประสบการณ์ชีวิตหนังสือสามมีเยอะมากนะครับที่เราจะหาอ่าน ความถามก็คือเราได้อ่านหนังสือของพระเจ้าไหม เราได้เอามาคิดใคร่ครวญแล้วก็ทำตามหรือเปล่า นี่คือสิ่งที่เราจะต้องตอบ เรามาอ่านกันต่อนะข้อที่22ถึง28นะครับ การปรึกษาผู้เผยชนะ ฮิลกียาและบรรดาคนที่พระราชาทรงใช้ไปนั้นจึงไปหา ฮุลดาผู้เผยชนะหญิงผู้เป็นภรรยาของซัลลูมบุตร ทกทัตบุตร ฮัสราซึ่งเป็นผู้ดูแลฉลองพระองค์ นางอยู่ในเยรูซาเล็มเขต2และพวกเขาพูดกับนางถึงเรื่องนั้น และนางบอกพวกเขาว่าพระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าจงบอกคนที่ใช้พวกเจ้า ให้มาหาเราว่าพระยาเวห์ตรัสดังนี้ว่านี่แน่ เราจะนำเหตุร้ายมายังสถานที่นี้และมายังชาวเมืองนี้คือคำศัพท์ทั้งหมดที่บันทึกไว้ในหนังสือ ซึ่งอ่านถวายพระราชาแห่งยูดาห์นั้น เพราะว่าพวกเขาละทิ้งเราและเผาเครื่องหอมถวายพระอื่นซึ่งทำให้เราโกรธด้วยการกระทำทั้งหมดจากมือของเขาดังนั้นเราจะเทความโกรธของ เราลงบนสถานที่นี้และจะดับไม่ได้ ส่วนพระราชาแห่งยูดาห์ผู้ใช้พวกเจ้าให้มาทูลถามพระยาเวห์นั้นจงไปบอกเขาว่า พระยาเวห์พระเจ้าแห่งอิสราเอลตรัสดังนี้ว่าเรื่องบรรดาถ้อยคำซึ่งเจ้าได้ยินนั้น เพราะใจของเจ้าอ่อนลงและเจ้าถ่อมตัวลงเฉพาะพระพักตร์พระเจ้าเมื่อเจ้าได้ยินถ้อยคำที่กล่าวโทษสถานที่นี้ และชาวเมืองนี้เจ้าได้ถ่อมตัวลงต่อเราและเจ้าได้ฉีกเสื้อผ้าของเจ้าทั้งร้องไห้ ต่อหน้าเราเราเองก็ได้ยินเจ้าด้วย พระยาเวห์ตรัสดังนี้แหละดูสิเราจะนำเจ้าไปไว้กับบรรพบุรุษของเจ้าและเจ้าจะถูกนำไปยังอุโมงค์ฝังศพอย่างสงบสุขและตาของเจ้าจะไม่เห็นเหตุร้ายทั้งสิ้นที่เราจะนำมาเหนือสถานที่นี้และชาวเมืองนี้และเขาทั้งหลายได้นำพระชนะนั้นมาทูลพระราชา นะครับ โยสิยา ก็ตื่นรือร้นมากที่จะ ได้ยินเสียงที่พระเจ้าทรงตรัส ถ้อยคำของพระเจ้าพระเจ้าว่าพระเจ้า จะ ให้เกิด ภัยพิบัติจะให้เกิดโศกนาฏกรรมเกิดขึ้นกับยูดาห์และอิสราเอลอย่างแน่นอน แต่ว่าโยสิยาจะไม่ได้เห็นสิ่งนั้นโยสิยาจะ จากโลกนี้ไปอยู่กับบรรพบุรุษอย่างสงบสุขนะ ข้อที่ 29 ถึง 33 นะการรื้อฟื้นพันธสัญญาใหม่ขึ้นใหม่นะครับ แล้วพระราชาทรงใช้ให้ไปรวบรวมผู้ใหญ่ทั้งหมดของยูดาห์และเยรูซาเล็มพระราชาเสด็จขึ้นไปยังพระนิเวศของพระยาเวห์พร้อมกับคนยูดาห์ทั้งหมดและชาวกรุงเยรูซาเล็มรวมทั้งพวกปุโรหิตและคนเลวีกับประชาชนทั้งหมดทั้งใหญ่และเล็กแล้วพระองค์ทรงอ่านถ้อยคำทั้งหมดในหนังสือพันธสัญญาที่พบในพระนิเวศของพระยาเวห์ให้พวกเขาฟัง พระราชาทรงยืนอยู่ในที่ของพระองค์และทรงทำพันธสัญญาเฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์ว่าจะดำเนินตามพระยาเวห์และจะรักษาพระบัญญัติพระโอวาทและกฎเกณฑ์ของพระองค์ด้วยสุดจิต ขออภัยด้วยสุดพระจิตและสุดพระทัยทั้งจะทรงทำตามถ้อยคำของพันธสัญญาที่เขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้วพระองค์ก็ รับสั่งให้พวกที่อยู่ในกรุงเยรูซาเล็มและในเบนยามินให้มีส่วนในพันธสัญญานั้นแล้วชาวเยรูซาเล็มก็มีส่วนโดยทำตามพันธสัญญาของพระเจ้าคือพระเจ้าของบรรพบุรุษของเขาทั้งหลายโยสิยาก็เอาสิ่ง น่าเกลียดน่าชังทั้งหมดออกจากดินแดนทุกแห่งที่เป็นของประชาชนอิสราเอล และทรงทำให้พวกเขา ขออภัยทรงทำให้พวกที่อยู่ในอิสราเอลปรนนิบัติพระยาเวห์พระเจ้าของพวกเขาตลอดรัชกาล รัชสมัยของพระองค์นั้นเขาทั้งหลายไม่ได้หันไปจากการติดตามพระยาเวห์พระเจ้าบรรพบุรุษของเขาทั้งหลาย นะครับนี่คือสิ่งที่โยสิยาได้ขมักเขม้นที่จะทำในสิ่ง ที่ถูกต้องแล้วก็กลับมา รื้อฟื้นพันธสัญญากับพระเจ้าใหม่ นำประชาชนคนยูดาห์เยรูซาเล็มเนี่ยกลับมาทำพันธสัญญากับพระองค์แล้วก็อ่านหนังสือทุกข้อทุกตอน ให้กับประชาชนฟัง พี่น้องเราขึ้นตื่นเช้าขึ้นมาอ่านหนังสือของพระเยซูคริสต์ทุกข้อทุกตอน เพราะเราต้องการที่จะอ่านทุกข้อทุกคำที่อยู่ในไบเบิล จนจบจนครบรวมถึงการเชื่อฟังแล้วก็ทำตามด้วย การประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราด้วยไม่ได้อ่านเพื่อที่จะ เข้าใจเรื่องราวเฉยๆแต่อ่านเพื่อที่จะทำตามเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา แล้วก็ ทำพันธสัญญาต่อพระองค์พึ่งพระองค์ที่จะทำตาม โยสิยาก็เอาสิ่งที่น่าเกลียดน่าชังออกจากดินแดนอิสราเอลแล้วก็ท่ามกลางประชาชน แล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องติดตามพระเยซูติดตามพระเยโฮวาห์พระเจ้าตลอดรัชสมัยของเขา นี่คือตัวอย่างนะครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระองค์ เราเห็นถึงการปฏิวัติการปฏิรูป ประเทศของโยสิยา ทำในสิ่งที่ถูกต้อง วันนี้คำถามก็คือว่าเราปฏิวัติหรือฟื้นชีวิต อย่างไรบ้าง ชีวิตของเราที่เราจะต้องมาคิดใคร่ครวญประเมินเรามีการปฏิรูปปฏิวัติชีวิตของเราอย่างไร ที่ผ่านมา เราได้มา ปฏิรูปปฏิวัติชีวิตของเราในเรื่องของจิตวิญญาณของเราเอาจริงเอาจังกับพระเจ้า อย่างไรบ้าง นี่คือคำถามนะครับ เราจะไม่ปล่อยปละละเลยแล้วก็ทอดทิ้งพระวจนะคำของพระเจ้า แล้วก็ไม่ได้สนใจ มีผู้เชื่อจำนวนไม่น้อยนะครับ ละเลยในการอ่านหนังสือของพระเจ้า ละเลยในการเฝ้าเดี่ยวละเลยในการ คิดใคร่ครวญพระคำของพระองค์แล้วก็ประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา มีจำนวนไม่น้อยฉะนั้นเราอยากจะเห็นการปฏิวัติการรื้อฟื้นชีวิตผู้เชื่อเกิดขึ้นท่ามกลางประชากรของพระองค์ในคริสตจักรทั่วประเทศทั่วโลก ถ้าประชากรของพระเจ้าปฏิวัติชีวิตหรือฟื้นชีวิตใหม่ให้ทำตามพระคำของพระองค์คริสตจักร จะฟื้นฟู และคริสตจักรจะนำการฟื้นฟูไปสู่ท้องถิ่นไปสู่เมืองไปสู่ประเทศ เอเมนนะครับ จะรื้อฟื้นชีวิตอย่างต่อเนื่องได้อย่างไรพี่น้องครับ คนหนึ่งที่จะมารื้อฟื้นชีวิตแล้วก็พลิกฟื้นชีวิต จะต้องเป็นคนที่อยู่ในการครอบครองของพระวิญญาณบริสุทธิ์จะต้องมอบชีวิตให้กับพระเยซูคริสต์ครอบครอง 100% เมื่อให้ชีวิตอยู่ในการครอบครองของพระเยซูของพระวิญญาณบริสุทธิ์ชีวิตจะไม่เหมือนเดิม เราจะเห็นสิ่งที่ไม่ถูกต้องจะเห็นสิ่งที่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้าและจะปฏิเสธสิ่งที่ ผิดต่อพระประสงค์ของพระเจ้าแล้วก็จะเชื่อฟังทำตามและจะสามารถที่จะทำตามได้ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ ฉะนั้นจะรื้อฟื้นชีวิตอย่างต่อเนื่องตลอดไปก็ต่อเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์ครอบครองชีวิตแล้วก็นำพาชีวิตของเรา นั่นเองนะครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะนำเราในการที่จะทำตามพระคัมภีร์ไบเบิลทุกข้อทุกตอน จะหนุนใจคนรอบข้างให้มารับการปฏิวัติชีวิตจากพระคริสต์ได้อย่างไร ลองเมื่อคนหนึ่งมารู้จักกับพระเยซูคริสต์ในพระธรรมของพระเจ้า2 โครินธ์บทที่5ข้อ17บอกว่า ผู้ที่อยู่ในพระคริสต์ ชีวิตเขาก็ถูกสร้างใหม่แล้วสิ่งสารพัดเก่าๆก็ล่วงไปนี่แหละกลายเป็นสิ่งใหม่ทั้งนั้น เราอยากจะเห็นผู้คนได้มารู้จักกับพระเยซูแล้วก็ให้พระองค์ครอบครองแล้วก็นำพาชีวิตของเขาชีวิตของเขาจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เราไม่สามารถที่จะทำได้ ง่ายๆแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้คือชีวิตที่เราอยู่ในพระเยซูคริสต์แล้วจะต้องไม่มีสิ่งเก่าๆเหลืออยู่เลยเราจะต้องมีสิ่งใหม่ เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องในชีวิตของเราและเมื่อชีวิตของเรามีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นชีวิตของเราเจริญก้าวหน้ามีสันติสุขแล้วก็มีความชื่นชมก็จะทำให้คนรอบข้างเนี่ยได้เปิดใจฟังเรื่องราวชีวิตของเราเมื่อวันหนึ่งเขาฟังประสบการณ์ชีวิตที่พระเยซูคริสต์เปลี่ยนแปลงชีวิตของเราเขาเปิดใจเชื่อรับพระเยซู วันนั้นชีวิตของเขาจะเปลี่ยนแปลงเอเมนไหมครับ และเราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้านะครับอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่จะเชื่อฟังโดยการทำตามข้าแต่พระเยซูคริสต์เจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับ ข้อคิด จากพระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะนำเราแล้วก็ มีสิ่งใหม่ๆพลิกฟื้น ตลอดเวลาพระองค์เจ้าค่ะ เราขอพึ่งพระองค์ อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป